คุณชามเรียกเต็มๆเท่าไหร่
ห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทนะฮะชามนี้เต็มแบบสะใจเกี๊ยวลงไปด้วยบะหมี่สามก้อนนะฮะมีเกี๊ยวมีหมูบะช่อแบบนี้ด้วย ห้าสิบบาทแล้วดูความกรอบความกรึบของเส้นดิ โอ้โห มัน อะไรก็เลิศ เลิศจัดจัด ดู สามทุ่มทุ่มมาทุ่มเจอแบบนี้ทนไหวไหมอ่ะ ถ้าชามนี้ห้าสิบบาท ลาดพร้าวสิบห้าแยกหนึ่งขีดแปดนะฮะจะมีร้านเด็ดร้านนี้อยู่เลย นี่บะหมี่นะฮะของป้าเตี้ยกับลุงคูณให้โคตรเยอะและอร่อยมากเอามาลุยเลยสวัสดีครับนี่นี่นี่โชว์หน้าสวยๆลุงเออมามา น้ำหมูแดงน้ำซอสนะฮะอย่างเลิศเลยของร้านนี้ เกี๊ยวนะในถุงดู นี่ใครชอบแบบนี้ ค่าเสียหายนะฮะราคาเท่าไหร่บ้างพร้อมเบอร์โทรเลยอ่ะไปเต็มๆมีสามก้อนโอ้ยลุงคูณจัดเต็มให้วันนี้ กากลงไปแล้ว เกี๊ยวลง เกี๊ยวต้องมีนะฮะ โอ้ยบะชอบพร้อม ใส่น้ำเลยฮะนั่นแหละครับ
มีที่จอดที่จอดเลยเราไม่หาที่จอด
โอ้ น้ำหมูแดงใครชอบนะ ใส่เข้าไปเลยสักช้อนหนึ่งอย่างดีพริกป่น ตามลงไปอืมโอเค แล้วเราก็โคเลโคเลโคเลได้เลย ดูแสงดูสี เนี่ย ทีเด็ดลาดพร้าวสิบห้านะฮะเจ้านี้ ลุยครับ อืม อร่อยมาก บะหมี่มันกรุบอ่ะ เกี๊ยวแบบนี้มา ลุยครับ อืม บ่าช่วงบ่าช่อก็มีนะฮะ ลุงกับป้าใจดีมาก
เออเดี๋ยวมาถอดที่คนรู้ว่าใจเย็นๆจะปาก
อืม โอ้ยอร่อยจะจัด โอ้โห เส้นแบบนี้โคตรดีเลยลุยครับ จุ่มน้ำ
มีเกี่ยวน้ำ
ลุงกับป้ามันขาสังคมอ่ะ ไม่เน้นกำไร อืม กากเจียว
นี่ไงลูกของหนู
แล้วดูเหนือใบหน้า
ไม่ปูใช่ไหม
ไฮไลโอลี่จริงๆโคตรมันเลยลุยฮะ ชามนี้เป็นแห้งนะฮะโอ้โหสามก้อน
อยู่ข้างหน้าข้าง
เวลาเส้นบะหมี่นะฮะมันกระทบกับแสงแดดเนี่ยมันแบบ โอ้โหลุยครับ เลิศมากชอบลุยฮะ
เก้าโมงกว่า
เก้าโมงกว่ายาวไปจนบ่ายสองของหมดสุดยอดมากร้านนี้โคตรเฉียบรักเลย